สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าคปท.ชี้เปรี้ยง ห้าเงื่อนไขมาครบแล้ว รัฐบาลแพทองธารอยู่ไม่ครบเทอม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายพิชิตชัยมงคล ซึ่งเป็นแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือว่าคปท.พิชิตได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เงื่อนไขมาครบ อายุรัฐบาลอุ๊งอิ๊งน่าจะอยู่ไม่ครบเทอม เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยอันตรายมาครบทุกข้อเลย ข้อแรก เงื่อนไขทางกฎหมายที่ผู้ร้องได้มีการร้องเอาไว้แล้ว ข้อที่สองคือการขาดวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำข้อที่สามคือการครอบงำจากทักษิณชินวัตรและปฏิเสธที่จะตรวจสอบเรื่องทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำข้อสี่การสานต่อนโยบายสายล่อฟ้าบ่อนคาสิโนผลประโยชน์ทับซ้อนในพื้นที่ระหว่างไทยกับกัมพูชา และก็ข้อห้าสำคัญที่สุดครับคือประชาชนเริ่มรู้สึกอึดอัดและไม่พอใจแล้วนะครับ